สาวไปขายตัวโดยพ่อแม่ไม่รู้เลยเหรอนี่ ท่านผู้มีเกียรติครับที่ผมพยายามจะอธิบายยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยคือพยายามบอกว่าอย่ามาบอกผมนะว่า คนไทยไม่ต้องการให้อยู่ดีกินดี อย่ามาบอกผมว่าโธ่ไม่ต้องทำให้อยู่ดีกินดีหรอก เขามีความสุขในความจน ท่านไปเป็นแทนเขาหน่อยได้ไหมครับ ถ้าคนอยากอาสาจนผมไม่ว่าแต่อย่าบังคับให้จนได้ไหม หน้าที่ของรัฐบาลที่ดีก็คือการขับเคลื่อนประเทศชาติให้ไปข้างหน้าเพื่อคนไม่อยากจนต้องไม่จน นี่คือสยามอารยะ คือการดำเนินนโยบายประเทศแบบมีสติและมีปัญญาเพราะมีศีลเข้าไปใส่ในศาสตร์ตามแบนเนอร์ที่ผมบอกไปแล้ว ว่าเดินหน้าไป จะสามารถสร้างประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ดีเพราะผมดูอารยธรรมทั้งหมด จะยกให้ฟังได้ก็ได้หมด ก็คือประเทศซึ่งมีเศรษฐกิจที่ดีทั้งสิ้น ทุกที่ที่เป็นอารยธรรมรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจทั้งสิ้นไม่ว่าอารยธรรมใด ให้ไปศึกษาว่าที่ผมพูดจริงหรือไม่ ถ้าสยามจะอารยะ วาระที่เราจะพาไปคือต้องทำให้สยาม เป็นอารยะทางอาหารอารยะทางทหารเพื่อความปลอดภัยอารยะทางเศรษฐกิจเพื่ออยู่ดีกินดีท่านว่าจริงไหมครับ ท่านผู้มีเกียรติครับผมสังเกตว่าสังคมที่อารยะเนี่ยมีลักษณะอีกอันหนึ่งที่สี่ คืออารยะทางความรู้ สังคมเหล่านี้จะผลิตองค์ความรู้ออกมานำสังคมอื่นโดยตลอด มีความสามารถในการคิด อะไรที่เกินมนุษย์ผมให้นิยามของผมเองนะครับขอโทษพจนานุกรมทั่วโลกด้วยนิยามของผมพูดง่ายๆเทคโนโลยีคือทำมนุษย์ให้เกินมนุษย์ทำมนุษย์ให้เป็นซุปเปอร์แมน ท่านว่าจริงไหม เทคโนโลยีคือทำให้มนุษย์มีความสามารถทำเกินมนุษย์ปกติเพราะทำเป็นอภิมนุษย์อภิมนุษย์คือมนุษย์ที่เป็นซุปเปอร์แมนเช่น ถ้าตาผมสั้น แล้วคนสามารถทำแว่นให้ผมได้ ผมสามารถมองเห็นได้ เกินมนุษย์ปกติเป็นแว่นพิเศษที่สามารถเห็นได้คมเหมือนกับ นกอินทรีที่มีความสามารถพิเศษอย่างนั้นเรียกว่าทำให้ผมมีตาทิพย์ ถ้าผมสามารถมีกล้องส่องทางไกลที่ปกติดูได้นิดเดียวแต่พอมีกล้องมาใส่ผมมองทะลุเข้าไป 5,000 กิโลได้ หรือมองลึกลงไปในอะตอมได้ นี่คือเครื่องมือที่ช่วยทำให้ผมนั้นมีตาทิพย์ เทคโนโลยีทำให้เราเกินมนุษย์กว่าปกติ หูเราปกติได้ยินกันแค่นี้ ในห้องนี้แต่ถ้าสามารถคุยกันข้ามโลกไปอเมริกาแล้วฟังเสียงชัดด้วยเครื่องมือในการทำให้ผมโทรศัพท์คุยกันได้ ทำให้หูผมเป็นหูทิพย์ หูทิพย์ของผมเนี่ยก็กลายเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ผมเป็นมนุษย์เกินมนุษย์ เป็นอภิมนุษย์เป็นซุปเปอร์มนุษย์เป็นซุปเปอร์แมน ฉะนั้นเทคโนโลยีคืออะไรก็ตามที่ทำให้ผมทำได้เกินมนุษย์ พอผมสามารถนั่งรถมันก็ทำให้ผมเนี่ยมีขาทิพย์เพราะเดินปกติแล้วผมเมื่อยแต่นั่งรถมาเนี่ยไม่เมื่อยเพราะว่ามันทำให้เราไปได้ไกลกว่าปกติเครื่องบินทำให้ผมมีขาทิพย์เรือทำให้มีขาทิพย์ รถยนต์ทำให้มีขาทิพย์ฉะนั้นซุปเปอร์เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นไม่มีอารยธรรมใดไม่มีเทคโนโลยี ให้กลับไปดูประวัติศาสตร์อารยธรรมทั้งหมดสิครับเป็นประวัติศาสตร์ที่มีเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้าทั้งสิ้น มีองค์ความรู้เอาดูประเทศจีน อารยธรรมจีนเนี่ย ทำหลายอย่างได้ทำกระดาษเป็น ทำดินปืนเป็นทำปืนใหญ่เป็นทำเข็มทิศเป็น จีนทำสิ่งต่างๆได้เยอะแยะทำเครื่องพิมพ์เป็น ทำหลายอย่างมาก ที่ทำเกินกว่าสังคมปกติก็เป็นอารยะทางความรู้ ออตโตมันเนี่ยทำอะไรครับ ถ้าท่านไปสังเกตดู ที่เราคำนวณเลขเบื้องต้นได้เนี่ย มาจากองค์ความรู้ ของอารยธรรมนั้น คำนวณ เลขที่เราเรียกอาราบิกที่เราเรียนตอนเป็นเด็กเลขอาราบิกทั้งหลายเนี่ยที่เขียนเป็นตัวอย่างเงี้ย1 2 3เขียนอย่างเงี้ยนี่เลขมาจาก อาราบิก อารยธรรมนี้เป็นรากฐานที่เมื่อก่อน Islamic Civilization เป็นตัวสร้างขึ้นที่มาจาก Civilization อารยธรรมของอิสลาม ในสมัยก่อนด้วยซ้ำท่านผู้มีเกียรติท่านกลับไปดูว่าเขาทำอะไรได้ทำประภาคารเป็น ทำกังหัน เป็น ทำเป็นเยอะมากห้องสมุด ก็มาจาก อารยธรรมออตโตมันนี่เอง มหาวิทยาลัยจริงๆที่บอกว่าเก่าแก่ที่สุดคือมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเคมบริดจ์ไม่ใช่ครับ มหาลัยสมัยใหม่ที่เก่าแก่ที่สุดคือออกซฟอร์ดเคมบริดจ์พวกนี้ใช่ แต่มหาวิทยาลัยโบราณที่เก่าแก่กว่านั้นเนี่ย คือมหาวิทยาลัยซึ่งมาจากอารยธรรมออตโตมัน เป็นที่รวมองค์ความรู้ของโลกที่ช่วยกันคิดและสะสมเพื่อมนุษย์นั้น จะได้เกินมนุษย์ และก้าวไปข้างอารยธรรมคือการมีความรู้ ท่านผู้มีเกียรติครับ ไม่มีอารยธรรมใด ที่เดินหน้าได้โดยไม่มีองค์ความรู้ ใฝ่ใจหาความรู้ศึกษาหาความรู้ คนเวียดนามปัจจุบันอ่านหนังสือมากกว่าคนไทยโดยเฉลี่ย30 เท่า ฉะนั้นผมเดาได้ว่า เราต้องแพ้เวียดนาม แต่เราไม่ได้อิจฉานะครับเราภูมิใจที่เวียดนามชนะเราเพราะวันหนึ่งเราก็อยากชนะเขาเหมือนกัน เราก็อยากเดินในลักษณะเหมือนเขาเหมือนกัน ถ้าเด็กไทยที่ผมเห็นเป็นแบบนี้ครับ อ่านชีทหน้าห้องสอบเพื่อจะไปได้คะแนน จากครู จ่ายครบจบแน่ขอให้ได้ปริญญาโดยไม่รู้เลยว่าปริญญานี้ ได้มาวิธีไหนมีประโยชน์เปล่ามีประโยชน์กับตัวเราหรือไม่ หนังสือแทบไม่อ่านเป็นเด็กประเภทเดียวในโลกตั้งแต่ผมเห็นมาผมสอนหนังสือมีลูกศิษย์หลายชาตินะครับเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยผมมีลูกศิษย์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์ อะไรโอ้โหมาเรียนกับผมเยอะแยะเลยเป็นโครงการนานาชาติตอนเมื่อก่อนประเทศไทย เก่งกาจผมจบปริญญาเอกมาปุ๊บผมมาเป็นอาจารย์ ลูกศิษย์นี่มาเรียนกับเราโอ้โหมาจากทั่วสารทิศเลยนะครับ มีชาติเดียวที่ผมหนักใจที่สุดตั้งแต่ผมสอนหนังสือมาทุกที่ในโลก ท่านเดาออกไหมชาติอะไรที่หนักใจที่สุด คือมันประหลาดมากเลยนะ ตั้งแต่ผมเห็นมาในโลกเนี่ยทุกคนเวลาเรียนหนังสือเนี่ยตาแฉะครับ มีสัญลักษณ์หนึ่งคือตาแฉะ สมัยก่อนโฟโต้ก๊อปปี้นะครับผมอ่านหนังสือเนี่ยโฟโต้ก๊อปปี้มาจากห้องสมุดเนี่ยโอ้โหเป็นปึกอ่านยังไม่หวัดไม่ไหวเลย เขาเรียกร้องผมเรียนหนังสือมาจากทั่วโลกที่ไหนก็ตามเนี่ยบังคับอ่านหนังสือเยอะแยะไปหมดเลย ไฟเนี่ยต้องเปิดตอนดึกดื่น มีเด็กไทยเนี่ยนะครับ เที่ยวเล่นได้เดินช้อปปิ้งถือกระเป๋าไปละ800,000มีความสามารถนะครับ ไปเที่ยวผับได้ทุกคืนโดยไม่ต้องทำการบ้าน มีความสามารถจริงๆเลยในการสอบผ่านโดยไม่มีความรู้ คิดว่าเป็นอารยะได้ไหมประเทศไทยเดินอย่างนี้ต่อ นี่คือเหตุที่เราต้องมาชุมนุมเพื่อมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยบอกไม่เอาแล้วไอ้แบบเก่าจบเสียทีเห็นด้วยไหม เราไม่ได้มาชุมนุมเล่นนะเรามาชุมนุมเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งจะช่วยกันสร้างชาติ อารยธรรมมีความรู้สังคมไทยต้องเปลี่ยนแปลงต้องเดินต่อประเทศไทยไปข้างหน้าให้มี ความรู้ผมอายคนในโลกนี้จริงๆท่านผู้มีเกียรติครับ มหาลัยสแตนฟอร์ดขอโทษยกตัวอย่างให้ฟังมีวันหนึ่ง ลูกของคนที่ ตั้งมหาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ยเขาตายเป็นศิษย์เก่าฮาร์วาร์ด นี่แจนตะกี้เข้ามา พูดว่า เขาเรียนอยู่ที่ฮาร์วาร์ด ซึ่งดีมาก เป็นมหาลัยที่พอลงทุนได้นะ ลูกเขาตายเรียนอยู่ฮาร์วาร์ดปี 3หรือไง ก็เลยพ่อก็มีความรู้สึกอยากสร้างอนุสรณ์สถานให้ลูกก็จะขนเงินไปให้อธิการบดีไปขอนั่งขอพบอธิการฮาร์วาร์ด อธิการบดีฮาร์วาร์ดก็ให้นั่งรอทั้งวันไม่พบสักทีไอ้นี่โกรธขึ้นมาตอนแรกจะสร้างตึกหนึ่งตึกให้ฮาร์วาร์ดเพื่ออนุสรณ์สถานนึกถึงลูกที่ตายแต่อุบัติเหตุยังเรียนไม่จบโกรธขึ้นมาเลยตัดสินใจจะขนเงินและเพิ่มเงินเข้าไปไปสร้างมหาลัยในทางตะวัน ตก ที่แถวแคลิฟอร์เนีย เพื่อตั้งมหาลัยแข่งกับฮาร์วาร์ดให้ได้